สวัสดีค่ะ มาดามขอนแก่นมารายงานตัวแล้วค่ะ Welcome to my studio. Welcome to enjoy my clip video ค่ะ มื้อนี้ฝนตก ไปไสบ่ได้ ถ่าให้ฝนมันเซาตกก่อน เป็นไดนอ ฝั่งขอนแก่น ฝั่งภูเวียง ฝนตกบ่จ้า บ่ต้องตกใจเด้อ มื้อนี้อาจสิ 18 บวกแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันก็เป็นไลฟ์สไตล์ มันเป็นสไตล์แบบนี้จ้ะ อยู่นี่ก็แต่ง บ่ได้ว่าสิแต่งจั่งซี้ทุกมื้อเด้ ก็ใส่ไปใส่มาใส่แหน่จักหน่อย บ่แม่นว่าสิแต่งตลอดเวลาจั่งซี้จ้ะ Because my lifestyle ค่ะ มื้อนี้จักหน่อยถ้าฝนหยุดตก สิไปเบิ่งข้างนอกจักหน่อยว่าเขาเฮ็ดหยังกันแหน่ มื้อนี้ทักทายเนาะ ทักทายพี่น้อง กินกาแฟกันไปจ้า กาแฟเบิด กินนมแล้วกัน เบิ่งขนมปัง สามีลาวกินเหลือ ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่จ้า ฝนตก ตอนนี้ก็ตกพอรินๆ นี่จ้ะ ฝนตกอยู่ ปกติแล้วตื่นขึ้นก็สิมีกาแฟแก้วหนึ่ง แล้วก็มีไข่ต้มหน่วยหนึ่งจ้ะ พุ้นแหล้วว่าสิกินข้าวเลาะบ่าย 3 บ่าย 4 มันใกล้สิฮอดหน้าฝนแล้วแม่จ้ะ หน้าฝนของภาคใต้ภูเก็ต คันฮอดฤดูหน้าฝนภูเก็ตแล้ว ทุกคนบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ อยู่นิ่งๆ เลย เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังก็ล่ะ ฝนแปดแดดสี่ คันยามมัน ยามบ่แม่นฤดูฝนจั่งซี้ ฤดูแล้ง เขาก็เอิ้นว่าหน้าแล้ง หน้าแล้งเขาก็เจ้าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ตามปกติ คันหน้าฝนนี่คือ หยุดอยู่บ้านซื่อๆ เรือก็บ่ได้ออก แท็กซี่ก็บ่ได้แล่น เขาก็เก็บกินเงินเก่าเขา นี่คือวิถีชีวิตของคนภูเก็ตที่มาดามได้คลุกคลีกับคนพื้นที่เขาเว้าสู่กันฟังเนาะ คันหน้าฝนจั่งซี้ เฮ็ดเวียก สร้างเวียกบ่ได้เลย เฮ็ดงานบ่ได้ เรือจั่งซี้ คันฝนตกพายุลง เขาก็บ่ได้ออกเรือเด้พี่น้อง เขาก็หยุดอยู่กับที่ เขาก็กินเงินเก่าเขา แต่ว่าพอยามหน้าแล้ง คือว่าหน้าแล้ง ก็คือบ่มีฝน เบิดหยุดฝนแล้ว เฮ็ดงานได้ตามปกติ แล่นแท็กซี่ แล่นเรือ แล่นหยังได้ตามปกติจ้ะ คนภูเก็ตนี่ใช้วิถีชีวิตแตกต่างจากบ้านเฮาอยู่จ้ะ แต่มีอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ชัดๆก็คือคนภูเก็ตก็คือว่า อาหารเช้าของเขาสิกินขนมจีนเป็นหลัก ขนมจีนไข่ต้ม ผักมาเป็นถาดเลยจ้ะ มาดามมาอยู่ช่วงแรกๆใหม่ๆมาภูเก็ต ว่าหมู่คนภูเก็ตนี่แหละ ไปกินข้าวว่าซั่นว่า เฮาก็ว่าเออเอาไปกินข้าว พาไปร้านขนมเส้นพี่น้อง โอ้ยเฮามาสิกินได้ ข้าวเช้าบ้านเฮาก็สิแม่นนั่นปิ้งไก่ปิ้งกา ผัดแกงต้มทอดแม่นบ่จ้ะ <coughs> อาหารเช้าพวกเขา โอ้ยไข่ติดคอ แต่ว่าอาหารเช้าคนใต้แม่นขนมเส้น ตื่นขึ้นย่างเข้าร้านขนมเส้นเลย ขนมเส้นหัวน้อยๆหนึ่งจานละ20 บาท แต่ผักเจ้าสิกินเป็นกิโลเจ้าก็กิน เจ้าสิกินเบิดชามเจ้าก็กิน ขายผัก กินยามมื้อเช้ากินขนมเส้น หรือว่าสิกินผัดหมี่ กินแล้วก็แล้วเลย อาหารเช้าของคนภาคใต้ของคนภูเก็ต คันบ่กินผัดหมี่บ่กินขนมเส้น ก็สิกินติ่มซำ ซาลาเปา แล้วก็กาแฟ โกปี เขาเจ้าอยู่ง่ายกินง่ายอีหลีช่วงแรกไปนำหมู่ กินบ่ได้แสบท้องเพราะว่าเราบ่เคยกินของเผ็ดแต่เช้าจักเที่ย เราก็สิไปกินผัดหมี่แทน ผัดหมี่ใส่กับน้ำขนมเส้น หลังจากนั้นมาปรับตัวได้กับหมู่ เวลาหมู่ว่าไปกินข้าวเช้า ก็ไปกินขนมเส้นนำเขา ก็เคยเป็นอาหารเช้านำเขาไปเลย แต่กี้บ่มักกินผักเด้พี่น้อง บ่ค่อยมักกินผัก กินได้อยู่แต่ว่าบ่มักกินหลายคือจั่งซุมื้อนี้ซุมื้อนี้กินผักเก่งแล้ว พอมาอยู่ภูเก็ตบอกเลยว่าภูเก็ตสอนให้กินผัก คันแม่นอยู่บ้านเราอยู่ขอนแก่นน่ะสิเป็นคันเป็นไดโนเสาร์ก็สิเป็นไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อบ่แม่นไดโนเสาร์พันธุ์กินผักเด้มาดามผู้เนี่ยสิกินเน้นแต่เนื้ออย่างเดียวเนื้อไข่ แต่มาอยู่ภูเก็ต กินผักเก่งเพราะว่าไปนำสิ่งแวดล้อมไปนำหมู่หมู่สอนให้กินนั่นกินนี่หมู่พากินนั่นกินนี่ก็กินนำเขาเด้พี่น้อง เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามจ้ะ กินผักเก่งมา บักม่วง ล้างปาก บักม่วงบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนี่ย ราคาก็สิส่ำกันกับบ้านเฮาล่ะจ้ะ ส่ำกัน แซ่บ แซ่บคือกันนั่นล่ะจ้ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเล่าสู่กันฟัง การใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ต แลกเปลี่ยนกันเนาะจ้ะเนาะ แลกเปลี่ยนทัศนคติ มาทักทายวันละนิดจิตแจ่มใส พอให้หายคิดถึงกันและกัน หวานคักเด้เนาะ อันบักม่วงน้ำดอกไม้ เดี๋ยวมื้อใดฝนบ่ตก แล้งฝนแล้วสิพาไปเบิ่ง สิพาไปกินขนมจีน ร้านบ่ใหญ่ดอกจ้ะ ร้านน้อยๆ ธรรมดาเนี่ยจ้ะ แต่ว่าคนหลากหลาย น้ำยาขนมเส้นจั่งซี้เลยจ้ะ แซ่บ แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่า โควิดแบบนี้ เดี๋ยวสิพาลองไปแวะไปเบิ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง ขนมเส้น มีแกงไตปลา แกงปลากะทิ แกงป่าหยังซี้ แกงเขียวหวาน เขียวหวานไก่ เขียวหวานเนื้อซี้จ้ะ ว่าสิมาทักทาย 3-4 นาที ฟาดได้ 8 นาทีแล้ว สำหรับคลิปนี้ หายคิดถึงกันหรือยังจ๊ะ มาดามขอนแก่นมารายงานตัว พอเป็นน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Madam KhonKean ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ